สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ เพียเลยอยากจะนำเสนอกระเป๋า รุ่น Serena ตัวนี้ Serena ที่เพียเคยบอกไปนะคะ เป็นรุ่นที่ เราเห็นครั้งแรกแล้วเรารู้สึกชอบเลย เป็นกระเป๋ารุ่นหนึ่งที่ส่วนตัวของแม่ค้าเองเนี่ยมองว่ามันน่าใช้จริงๆ แล้วก็ทำออกมาลายสีเข้ม ลายสีอ่อน หนังล้วนแล้วก็ลายปริ้นตัวนี้เป็นปริ้นแตงโมนะคะ ต้อนรับ ช่วงซัมเมอร์แต่เนื่องด้วยว่าโควิดมันทำให้การขนส่งล่าช้า รุ่นนี้เลยจะออกมาช่วงปลายปลายปีแล้ว เป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆเลย ความยาว ความสูง ขนาดรูปทรง ส่วนตัวพี่มีใช้อยู่ด้วยนะคะ1ใบ เพราะว่าอย่างที่บอกคือชอบน้อง มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าความกว้างจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนความสูงของตัวกระเป๋าจะอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้ว ส่วนความหนาจะอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วครึ่ง ถามว่าใส่อะไรได้ไหม โทรศัพท์ใส่ได้นะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวพี่เคยรีวิวไปแล้วใส่ได้แต่มันหยิบจับลำบากเพราะกระเป๋าใบยาวเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วถึง 7 นิ้วครึ่ง ตัว Serena ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่ง ถ้าให้สะดวกกับการใช้งาน พี่อยากจะแนะนำให้ใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ใบเล็กหรือขนาดกลาง 4 นิ้วถึง 5 นิ้วน่าจะหยิบจับสะดวกสบายมากกว่า มาพร้อมกับสายยาวนะคะ แล้วก็ตัวสายที่เป็นตัว top handle หมายความว่าถ้าเราไม่ใช้สายยาวสายสะพายนะคะ เราสามารถถอดมันเก็บได้ แล้วก็ใช้เฉพาะสาย top handle ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยค่ะ ก็ตอบโจทย์เรื่องการใช้งาน ส่วนตัวพี่แอที่ใช้อยู่ชอบนะคะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของแม่ค้าว่าเราใช้งานมันแล้วโอเคไหมอะไรยังไง Material ของตัวสาย แล้วก็ตรง ตัวแท็ก ก็ตัวแท็กก็จะเป็นสีเป็นหนังนะคะ ปกติมันจะมีทั้งแท็กหนังแล้วก็แท็กเหล็ก แต่ส่วนลายปริ้นแตงโมใบนี้เนี่ยเป็นแท็กหนัง ตัวห่วงตัวซิปเป็น material สีเงิน เผื่อเพื่อนๆถูกใจนะคะ พี่แอบอกแล้วว่าข้อดีของกระเป๋าใบนี้อีกอย่างหนึ่งคือเขาแยกฟังก์ชัน ให้เราได้ใช้งานออกชัดเจนเลย ไม่ รวมกัน ซ้ายอาจจะใส่กระเป๋าตังค์ขวาอาจจะใส่โทรศัพท์มือถือ มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรื่องการใช้งานอีกใบหนึ่งค่ะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบค่ะ ขอให้มีความสุข วันนี้สวัสดีค่ะ